สวัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลนะครับ ในเช้าวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดด้วย พวกเราคงมีเวลาและใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะครับ หนุนใจพวกเราแต่ก่อนที่เราจะทำสิ่งใด เราควรจะใช้เวลากับพระเจ้าก่อน เพื่อพระเจ้าจะอวยพรพวกเราในสิ่งที่เราทำตลอดทั้งวันและสัปดาห์มัทธิวบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบสาม ถึงข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เกี่ยวข้องกับพระเยซูทรงเลี้ยง นะคน ห้าพัน คน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นคือพระเยซูเนี่ยก็เสด็จไปที่ลำพังไปที่เปลี่ยวเพื่อแยกตัวเองออกไป ใช้เวลากับสาวก แต่ปรากฏว่า ประชาชนนะครับก็มีหัวใจที่หิวกระหาย หรือมีความต้องการความช่วยเหลืออยากจะฟังคำสอนของพระเยซูจึงติดตามพระองค์ออกจากเมือง มาหาพระเยซูฟัง นะครับ พระองค์ก็ทำไมครับรักษาโรคเขา พระองค์ก็เทศนาสั่งสอน แล้วจนกระทั่งอยู่ติดลมนะครับ จนกระทั่งถึงเย็น ค่ำ นะ เราลองคิดดูในที่ที่กันดารห่างไกลจากบ้านเมืองนะครับ เราพวกเขาเองไม่มีอาหารจะรับประทาน เฉพาะผู้ชายมีถึง ห้าพัน ถ้ารวมทั้งเด็กและผู้หญิงก็คงไม่ต่ำกว่าหมื่น เราลองนึกภาพว่า หนึ่งหมื่น คน จำนวนคนนี้ต้องใช้อาหาร มากขนาดไหนในการเลี้ยงคน และถ้าเป็นร้านอาหารหรือภัตตาคารต้องใช้ภัตตาคารอาหารกี่ล้าน <laughs> หรือถ้านะเข้าไปตามบ้านนะครับ เราต้องใช้บ้านกี่หลังที่จะเลี้ยงคนเหล่านี้ ซึ่งโดยทาง ความจริงแล้ว นะครับ เป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับ สาวกก่อนในการแก้ไขปัญหา สาวกนะครับ พูดในข้อที่ สิบห้า บอกว่าไปซื้ออาหาร รับประทานเอง เขาบอกกับพระเยซูบอกให้ปล่อยคนเหล่านี้ไปเถอะให้เขากลับบ้าน เพื่อเขาจะไปอยู่ตามบ้านตามหมู่บ้าน หรือร้านค้าเพื่อหาอาหารรับประทาน นะครับ ซึ่งผมเองพูดไปแล้วว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะนะครับ ประชาชนจะหาอาหารได้ในช่วงเวลาขณะนั้น ณ เวลาหรือความเป็นจริงนะครับ ทำไมสาวกจึงคิดและแก้ปัญหานี้ นะครับ เพราะสาวกคิดแบบมนุษย์และใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบอะไรครับมนุษย์ นะครับ เพราะฉะนั้นนำไปใช้นะครับ การแก้ไขปัญหาโดยใช้สติปัญญา และวิธีการด้วยตัวเราเองนั้น เราก็จะล้มเหลว ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะไม่พึ่งสติปัญญา หรือวิธีการจัดการของพวกเราเองนะครับ ใช่ครับ พระเจ้าให้ปัญญาแก่พวกเรา ให้สติปัญญาความเข้าใจกับพวกเรา นะครับ เบื้องหลัง ชีวิตที่เราเองเรียนรู้การศึกษามา แต่มีบางเรื่องบางสิ่งที่เกินกำลังพวกเราผมใช้คำว่ามีบางสิ่งบางเรื่องที่เกินกำลังที่พวกเราเองจะทำ หรือเกินสติปัญญาที่พวกเราเองจะแก้ ปัญหาที่หนัก เกินกำลังของเราที่เราจะแบก ผมแนะนำนะครับ เราจะใช้ สติปัญญาและใช้วิธีการของพวกเราในการที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นเราพบกับความล้มเหลวแน่นอนนะครับ ให้เรามาดูนะครับพระเยซูครับ ในขอไข่พระเยซู บอกกับพวกเขาว่าท่านทั้งหลายจงเลี้ยงเขาเถิดอยู่ในข้อที่สิบหก สาวกมาบอกเสนอวิธีการแต่พระเยซูกลับบอกว่าเขาทำไมครับบอกเสนอวิธีการของพระองค์วิธีการของพระองค์เนี่ย เขาเองมี ขนมปังเพียงห้าก้อนกับปลาสองตัว นะครับ พระเยซูพูดในข้อที่สิบแปดบอกเอาอาหารนั้นมาให้เรา นะแล้วในข้อที่สิบเก้าพระเยซูทรงรับอาหารและขอพร นะเงยพระพักตร์ดูฟ้า นะครับและถวายคำสาธุการแล้วหลังจากนั้นนะครับในข้อที่สิบเก้า ยี่สิบพระเยซู ทำไมครับ หลังจากขอพร ให้ขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวพระองค์ก็หักส่งให้กับสาวกและสาวกก็แจกให้กับประชาชนเรานึกภาพนะครับ พระเยซูแจกให้สาวกสาวกแจกส่งต่อให้ประชาชนและประชาชนก็ส่งแจกต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะเป็นลูกโซ่ ผลลัพธ์ขึ้นมานั้นก็คือพระพรเหลือถึงสิบสองกระบุง นะนำไปใช้ครับ ประการที่หนึ่งนะครับพระเยซูสนพระทัยในสุขภาพของเรา นะครับ เราสังเกตอยู่ในข้อที่สิบสี่ ทรงรักษาคนป่วยให้หาย พระเยซูนะครับ บางครั้งเราเจ็บป่วย นะครับโอเคเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เราเองไม่มีใครที่ไม่เคยป่วย นะครับหรือบางคนนี่อาจจะถึงขนาดต้องเจ็บป่วยหนัก นอนโรงพยาบาลหรือเป็นโรคบางอย่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราให้เรารู้ว่า หนึ่งพระเจ้าอนุญาต ประการที่สองพระเจ้านั้นสนพระทัย เอาใจใส่ดูแลสุขภาพของพวกเรา นะครับ แต่ว่าอย่าให้เราท้อใจถ้าเราอธิษฐาน และพระเจ้าไม่ได้รักษาผ่านทางฤทธิเดชของพระเจ้า แต่พระเจ้าอาจจะ รักษาผ่านทางหมอและยา หรือแม้กระทั่งอย่าให้เรารู้สึกผิดหวังถ้า เรา นะครับแม้กระทั่งใช้ ทั้งหมอแล้วยาแล้วทั้งการอธิษฐานโดยพึ่งฤทธิเดชของพระเจ้าแล้ว แต่เราเองไม่ได้รับการรักษาให้หายอันนั้น นะครับก็ให้เราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้ามีพระประสงค์เหมือนอย่างเปาโลที่ มีหนามที่อยู่ในตัวของเขาพวกเปาโลอธิษฐาน ขอพระเจ้ารักษาเขาเอาหนามนั้นออกก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพของเขาถึงสามครั้งพระเยพระเยซูบอกว่านั่นพอแล้ว เพราะคุณมีมากมายเพราะว่า ทำไมความอ่อนแอของเจ้าอยู่ที่ไหนฤทธิเดชของพระเจ้าจะเต็มเปี่ยมเพราะคือพระเจ้าใช้ หนามนั้นในการที่จะทำไมครับส่วนช่วยสร้างเสริมส่วนช่วยทำให้เปาโลนั้นถ่อมใจและพึ่งพระองค์มากขึ้นนะครับ ประการที่สองครับพระเยซูไม่เพียงแต่ห่วงใยในสุขภาพแต่พระองค์ห่วงใยในความต้องการฝ่ายร่างกายความต้องการเรื่องอาหาร เราสังเกตดูในข้อที่สิบหกว่าท่านจงเลี้ยงเขาเถอะ ทุกคนที่มาหาพระเยซูนะพระองค์ไม่เพียงแต่ เลี้ยงดู เราโดยได้ด้วยอาหารฝ่ายวิญญาณเท่านั้น แต่พระองค์ทรง เลี้ยงดู นะครับประชาชนด้วยอาหารฝ่ายกายด้วยหรืออีกด้านหนึ่งพระเยซู พระเจ้าไม่เพียงแต่สนพระทัยให้ความสำคัญเรื่องของฝ่ายวิญญาณอย่างเดียว แต่พระองค์ทรงเป็นห่วงใย เอาพระทัยใส่ ในความต้องการฝ่ายร่างกายของพวกเราด้วย พี่น้อง เรามีความต้องการอะไรครับในใจในชีวิตของพวกเราปัจจุบันนี้ขณะนี้ ผมอยากเชิญชวนชวนพวกเราให้อธิษฐาน บอกกับพระองค์ พูดกับพระองค์แต่เข้ามาหาพระองค์ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเชื่อศรัทธา ด้วยหัวใจที่ถ่อมยอมพึ่งพิงพระองค์ นะครับ ขอพระองค์ทรงช่วยเรา อะไรครับคือสิ่งที่ท่านกำลังต้องการหรือขาดแคลนทางด้านฝ่ายวัตถุครับ บอกกับพระองค์สิครับ การนำไปใช้ประการที่สามครับ เรายอมมอบสิ่งที่เรามีไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ และพระองค์ทรงอวยพรแล้วจะเพิ่มพูนอย่างเหลือล้นอยู่ในข้อที่ยี่สิบเห็นไหมครับ เรา นะครับ พระเยซูสาวกพระเยซูบอกสาวกให้เอาขนมปังกับปลาห้าก้อนมาสองปลาสองตัวกับปลาขนมปังห้าก้อนมา แล้วเมื่อพระองค์รับจากสาวก อันนั้นคือทั้งหมดสิ่งที่สาวกมีอยู่ แน่นอนไม่พอแน่สำหรับคนหนึ่งหมื่นคน แต่เมื่ออยู่ในพระหัตถ์ของพระเยซูแล้ว และเมื่อพระองค์ไม่มีแต่อยู่ในพระหัตถ์พระองค์นั้นได้ทรงอธิษฐานขอพรแล้ว นะครับและพระองค์ก็แจก ผ่านทางสาวกสาวกก็แจกต่อเลี้ยงคนได้ถึง หนึ่งหมื่น คนและยังเหลืออีกสิบสองกระบุงพี่น้อง สิ่งที่เรามีเพียงเล็กน้อยนะครับ สิ่งที่เราความสามารถที่เราเองมีเพียงเล็กน้อย สติปัญญาของเราทุนรอนของพวกเราที่เรามีเพียงเล็กน้อย นะครับแต่ถ้า นะครับ เราเองอยากยอมวางไว้ในพระหัตถ์ของพระเยซูให้พระองค์อวยพรนะครับ เราจะทำไมครับ รับการเพิ่มพูนอย่างเหลือล้นบริบูรณ์ หรือนะครับเราสามารถที่จะพูดได้ว่านะครับ บริษัทของพวกเรา นะครับเรื่องการเรียนของพวกเราสติปัญญาที่เราเรียนได้เพียงเล็กไม่เก่ง หรือบริษัทของพวกเราที่เราเองไม่ทำไมครับกำลังต่อสู้กับ ธุรกิจการแข่งขัน หรืองานที่เราเองทำนะดูเหมือนนะครับทำไมครับ เราเองเนี่ยต้องการกำลังช่วยเหลือกับพวกเราหรือต้องการสติปัญญา ให้เรายอมวางสิ่งที่เรามีอยู่นะครับ ให้กับพระหัตถ์ของพระองค์เพื่อให้พระองค์อวยพรเรานะครับ เราจะได้รับทำไมครับ ได้รับการเพิ่มพูนมากขึ้นนะ อันนี้แอพพลายใช้ในชีวิตของครอบครัวชีวิตสมรสของพวกเราชีวิตการงานของพวกเราชีวิตการลงทุนในธุรกิจที่เราเองทำอยู่และเรื่องต่างๆอื่นๆทุกอย่าง ถ้าเรายอม วาง มอบสิ่งนั้นที่เรามีแม้ว่าเพียงเล็กน้อยนะครับ ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ถ้าพระองค์ ทรงรับและพระองค์อวยพรแล้ว นะครับสิ่งนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นใช่ไหมครับเพิ่มพูนมากมายเป็นประโยชน์ พระพรและยังมากมายอย่างเหลือล้นกับทุกคน ขอพระเจ้าอวยพร ขอพระเจ้าอยู่กับเรา ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์วันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน